ข้อนี้ค่อนข้างที่จะยากขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็ ข้อนี้ก็คือว่า light detector ก็คือตัวตรวจจับแสงก็คือตาของเราเนี่ยแหละ มี ขนาดสองคูณสิบกำลังลบหกตารางเมตร และก็ ดูดกลืนได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของแสงที่มาตกกระทบ ซึ่งความยาวคลื่นของมันคือ ห้าร้อย นาโนเมตร ถ้าตัวตรวจจับนี้ เจอกับแสงที่เป็น isotropic source อันนี้ไม่ต้องไปสนใจกันเลยครับ ก็คือว่าเจอกับ มองไปยังแหล่งกำเนิดแสงที่มันอยู่ห่าง สาม เมตรจาก แหล่งกำเนิด ก็คือว่าตัวตรวจจับเนี่ยอยู่ห่าง สาม เมตรจากจุดกำเนิด แล้วก็ ตัว detector ตัวตรวจจับเนี่ย absorb ดึง ดูดกลืนโฟตอนเนี่ยที่อัตราส่วนเป็น สี่ ต่อวินาที ให้หากำลังว่า emitter เนี่ย emit light มาเท่าไหร่ ซึ่งอันเนี้ยเราจะมันจะมี rate emit กับ rate absorb ซึ่ง rate emit เนี่ยเรายังไม่รู้แต่เรารู้ว่า rate absorb เนี่ยเขาให้มาก็คือที่ สี่ ต่อวินาที ฉะนั้นเราก็ต้องหาความสัมพันธ์ของ rate absorb กับ rate emit เนี่ยเพื่อหา rate emit ให้ได้ ซึ่งถ้าเราตั้งสมการเนี่ยได้ อันนี้สมการที่สำคัญมาก จะรู้ว่า rate absorb เนี่ยมันเท่ากับ พื้นที่ที่ absorb เนี่ย ต่อพื้นต่อพื้นที่ทั้งหมด แล้วก็ เปอร์เซ็นต์ที่มัน absorb ได้ก็คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือ แปดสิบส่วนร้อย ของ rate ที่มัน emit ออกมา โอเค ซึ่งถ้า เรารู้ พื้นที่ absorb ส่วน total area เนี่ย อันนี้มันก็ต้องเป็น มันเป็นแบบเหมือนเอาทรงกลมไปครอบไอ้ตัวไอ้ตัวที่ปลดปล่อยออกมาเนี่ย แล้วเราก็จะรู้ว่าไอ้เปอร์เซ็นต์ที่ที่ ที่เรา absorb ได้เนี่ย มันมีพื้นที่เป็น เป็นเป็นอัตราส่วนเท่าไหร่ของพื้นที่ทั้งหมด ซึ่งเราก็ใช้สมใช้เขียนอันนี้ก็คือว่า absorb area เนี่ยเขาให้มาแล้วคือสองคูณสิบกำลังลบหก ตารางเมตร ส่วนพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยก็คือพื้นที่ที่เป็น วงกลมครอบเอาไว้ก็คือสี่ พาย r กำลังสอง ส่วน แปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราสามารถเขียนเป็นแปดส่วนสิบได้ โอเค แล้วก็คูณอยู่กับ R emit อยู่ ฉะนั้น R absorb เนี่ยเราก็แทนค่าไป ไอ้ตัว R ข้างล่างเนี่ยก็คือ สาม เมตรนั่นเองก็คือ pi r กำลังสอง โอเคเมตรตัดเมตรจะเหลือว่า R absorb กับ R emit มันก็จะหน่วยเดียวกัน นั้น R absorb เนี่ยมันเท่ากับ หนึ่งจุดสี่หนึ่งคูณสิบกำลังลบแปด R emit นั้นเราทราบความสัมพันธ์ระหว่าง R absorb R lim R emit แล้ว แล้วเราก็ยังรู้ค่าของ R absorb ว่ามันคือ สี่ per second นั้นเราก็หา R emit ได้โดยย้ายข้างธรรมดามาปกติ แล้วก็แทนค่า R absorb เข้าไป ฉะนั้น R emit ก็จะได้แล้วก็คือ สองจุดแปดสามคูณสิบกำลังแปดโฟตอนต่อ second โอเค ซึ่งที่เหลือก็จะง่ายแล้วถ้าเราได้ R emit มาแล้วก็คือจาก V เท่ากับ F lambda แล้วก็ V ก็คือความเร็วแสงคือ C แล้วก็ย้ายค่าก็ F เท่ากับ C ส่วน lambda นะ E เท่ากับ H F แล้วก็ F เท่ากับ C ส่วน lambda นั้น E เท่ากับ H C over lambda แล้วก็กำลังมันก็คือพลังงานต่อเวลา ซึ่ง หนึ่ง ส่วน t ก็คือ rate นั้น rate ก็คือ p ส่วน e นั้น e ก็คือ e ก็คือ hc ส่วน lambda ฉะนั้น rate ก็จะเป็น p lambda over ส่วนด้วย hc นั้นจะหา r ก็จะเป็น r เท่ากับ p lambda ส่วนด้วย hc ถ้าจะหา p ก็คือ r hc ส่วน lambda ก็ย้ายข้าง แล้วเราก็แทนค่าไปในสมการ r ก็ได้มาที่เราคำนวณมาก็คือ สองจุดแปดสามคูณสิบกำลังแปดโฟตอนต่อ second h ก็คือค่าคงที่ของ Planck C คือความเร็วแสง แล้วก็ lambda คือความยาวคลื่น โอเค แล้วก็จะได้คำตอบก็คือ หนึ่งจุดหนึ่งสองคูณสิบกำลังลบสิบวัตต์ ข้อนี้คนออกโจทย์เก่งมาก เพราะว่าโจทย์อันนี้ไม่ได้แค่แทนค่าแล้วตอบ แต่ว่าต้องต้องคิด คิดตอนแรกซึ่งต้องมองภาพให้ออก พอมองภาพออกแล้วก็จะตั้งสมการเป็นของ R absorb กับ R emit จะทราบความสัมพันธ์อันนี้ แล้วก็มาแทนค่าตอนหลังได้ ซึ่งก็จะได้เป็นคำตอบดังรูปนี้ แล้วก็จะจบข้อนี้แหละครับผม